เดี๋ยวจะมาสอน วงจรอันนี้หา Vx กับ Iy เราจะใช้วิธีเมช วิธีเมช ข้อนี้มี3ลูป สังเกตนะข้อนี้เป็นซูเปอร์เมชเพราะว่ามีแหล่งจ่ายกระแส2แอมป์เนี่ยอยู่ระหว่างลูป i1 กับ i2 เลยเป็นซูเปอร์เมช ทีนี้ เป็นซูเปอร์เมชนะข้อนี้ทีนี้เราจะ มาสังเกตโจทย์ข้อนี้แรงจ่ายแรงดัน 2IY เป็นแรงจ่ายไม่อิสระ เราก็ต้องมาหาตัวควบคุมมันก่อนขั้นแรก ก็คือหา IY สังเกต IY เนี่ยวิ่งผ่าน 5 โอห์ม ซึ่ง I1 ก็วิ่งผ่าน 5 โอห์มเหมือนกันแต่มันวิ่งสวนทางกับ IY I1 แสดงว่า IY เลยมีค่าเท่ากับลบ I1 เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเอามาใช้แทนค่า ทีนี้ ที่ลูป ซูเปอร์เมช I1 กับ I2 สังเกตนะ I1 อ่ะ ทีนี้ที่ซูเปอร์เนี่ยมันจะมีคำว่าสมการช่วย ที่ซูเปอร์จะมีคำว่าสมการช่วยสมการช่วยคือ สังเกตทิศทางการไหลของกระแส I1 มันสวนทางกับ2แอมป์เลยเป็นลบสวนทางเป็นลบ แล้ว I2 วิ่งทางเดียวกับ2แอมป์เลยเป็นบวก แล้วก็เท่ากับ2ให้เป็นสมการที่1ต่อมา เราจะวนลูปละ ที่ลูป i1 มี r 2ตัว4กับ5เป็น 9 i1 ที่ลูป i2 มี2โอห์ม r 2โอห์มก็เป็น2แล้วก็มี i3 ไหลผ่านด้วยเอา i2 เป็นหลัก i2 ตั้ง i3 วิ่งสวนกับ i2 ก็กลายเป็นลบ i3 แล้วมีแรงจ่ายแรงดัน 2iy i2 ไปวิ่งเข้าขั้วลบเลยกลายเป็นลบ 2iy เท่ากับ0แทนค่า iy จากรูปสมการเอา2คูณเข้า iy คือลบ i1 11 i1 บวก2 i2 ลบ2 i3 เท่ากับ0ให้เป็นสมการที่2 ทีนี้ มาดูที่ลูป i3 ลูป i3 มี R 6 โอห์มก็เป็น 6 i3 มี R 2 โอห์มไหล I ไหลผ่าน 2 ตัว เป็น 2 เอา i3 เป็นหลัก i2 ที่ไหลผ่านเนี่ย มันวิ่งสวนทางกับ i3 เลยเป็นลบ i2 ในลูป i3 มีแรงจ่ายแรงดัน 1 ตัว i3 วิ่งเข้าขั้ว บวกก็เป็นบวก 12 เท่ากับ 0 เอา 2 คูณเข้าไปจัดรูป ย้ายบวก 12 มาเป็นลบ 12 ให้เป็นสมการที่ 3 ทีนี้ เราก็ไปกดเครื่องคิดเลขตั้งแมทริกซ์ เอาสมการ 1 2 3 ไปตั้ง หา i 1 i 2 i 3 i 1ลองไปกดมาหน้าแมทริกซ์ เคยสอนไปแล้วคลิปก่อนๆ สอนที่สอนตั้งนะสอนตั้ง แมทริกซ์ i 1เลยมีค่าเท่ากับลบ 0.48 แอมป์ i 2 1.52 แอมป์ i 3เท่ากับลบ 1.12 แอมป์ ทีนี้โจทย์ต้องการหา iy โจทย์ต้องการหา vx vx เท่ากับ vx ก็คือ v ที่ค่อม 2 โอห์ม มี i ไหลผ่าน 2 ตัว v เท่ากับ i คูณ r เรามาหา i ก่อน สังเกต i 2 วิ่งเข้าขั้วบวก ก็เป็นบวก i 2 i 3 วิ่งเข้าขั้วลบ ขั้วลบของ vx นะ ก็เป็นลบ i 3 นี่คือ I และคูณกับ R ก็คือคูณกับ R 2 โอห์ม แล้วก็ไปแทนค่ากดเครื่องคิดเลขมา ได้ 5.28 ทีนี้ IY อ่ะ IY เท่ากับลบ I1 แสดงว่า I1 รู้แล้วเอามาแทนค่า ลบ I1 ติดลบเจอลบหน้า I1 อีกทีหนึ่งเลยกลายเป็นบวก 0.48 แอมป์โอเค เสร็จ